สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับช่อง เอ็น วาย Man อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ร่วมกัน ถึงการใช้แอปพลิเคชัน KINEMASTER กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้กับหัวข้อการซ้อนคลิปวิดีโอบนวิดีโอนะฮะคือคลิปซ้อนคลิปนั่นเองนะฮะมาดูว่าจะทำอย่างไรนะครับ ที่เราจะเอาคลิปวิดีโออีกอันนึงไปวางทับ วิดีโออีกอันหนึ่งนั่นเองนะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็กดเข้าไปที่ แอปพลิเคชัน KINEMASTER ได้เลยครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วก็ เริ่มสร้างโปรเจกต์งานของตัวเองครับ ก็คือกดที่เครื่องหมายบวกครับ ตรงวงกลมนี้เลยนะครับ ตั้งค่าของขนาดหน้าจอเท่าเดิมครับ สิบหกต่อเก้า ครับ เนื่องจากวันนี้เราจะคุยเรื่องของการนำคลิปซ้อนคลิป ฉะนั้น โปรเจกต์งานของเราก็จะเป็นคลิปวิดีโอทั้งหมดนะครับ เราเริ่มต้นไปที่โฟลเดอร์นะฮะ ไปหาโฟลเดอร์งานของตัวเองนะครับ ที่มีคลิปวิดีโอถูกเก็บไว้อยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ โอเค ผมจะ ทดลองนะครับนำคลิปวิดีโอเข้ามานะครับ จะช้าจะเร็วอยู่ที่ขนาดของไฟล์วิดีโอแล้วก็ คือความจุนะฮะ ความจุของไฟล์ นะครับ อันนี้มาความยาวประมาณ สิบหก วินาทีนะฮะ เดี๋ยวเราอีกสักไฟล์หนึ่งแล้วกันนะครับ สักสองไฟล์นะ นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ความยาวประมาณสัก สามสิบ สามสิบหก วินาที อ่ะ โอเคครับ เราก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ มุมขวาด้านบนเลยครับ ก็เป็นอันว่าตอนนี้เรามีไฟล์คลิปวิดีโอนะครับเข้ามานะครับ เป็น layer ที่หนึ่งแล้วนะครับ คือเป็นชั้นที่หนึ่งหมดแล้วนะฮะ โอเคครับ ความยาวประมาณ สามสิบหก วินะครับ เดี๋ยวเรามาทดลอง play ดูนะครับ กดเล่นเลยครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ ทีนี้สมมติว่าเรา ต้องการที่เราจะเอาวิดีโอ นะครับ อีกอันนึงนะฮะ ที่จะมาซ้อนทับ หมายความว่าคือฉายพร้อมกันเลยนะฮะ ในเวลาเดียวกันเลย นะครับ บนคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็คล้ายๆกับการ ซ้อนภาพบนคลิปวิดีโอนั่นแหละฮะ ก็ ไปที่ layer ครับ คลิกไปที่ layer นะครับ จากนั้นครับเราก็ไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนครับ ไปถึงคำว่า Media ครับ กดที่ Media ครับ เราจะไปนำเข้า วิดีโออีกอันอื่นๆนะครับ ที่จะเข้ามาแทนที่นะฮะ ผมจะลองเอาวิดีโออันอันอื่นแล้วกันที่เพื่อให้เห็นรูปภาพสีสันที่มันมีความชัดเจนแตกต่างกันเนาะ เพื่อให้เห็นว่ามันมีการซ้อนกันจริงๆนะครับ เอา อ่ะสมมติว่าผมจะเอา ตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่มาซ้อนนะครับ กดเลยครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีไฟล์นะครับ อีกอันหนึ่งนะฮะอันนี้ผม อันนี้ไฟล์นี้จะประมาณความยาวไม่กี่วินาทีนะที่ผมทำไว้เป็น เป็นตัว intro นะฮะ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองกดเล่นดูนะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะฮะ เราจะเห็นว่าตัวเห็นไหมฮะ วิดีโอที่เรานำมามาทีหลังเนี่ยมันก็ มันก็เล่นของมันไป นะครับโอเค ทีนี้นะครับเนี่ย คือแบบนี้นะครับมันก็จะบังใช่ไหมครับพอเราเอามาซ้อนกันตรงๆแบบนี้มันก็จะไปบังวิดีโอหลักของเราที่เรานำเข้าตั้งแต่ตอนแรกแต่เป้าหมายของการนำเข้าวิดีโอก็คือว่าเราจะเอามาแทรกให้เห็นเพิ่มเติมหรือทดแทนบางช็อตใน ในเฟรมคลิปวิดีโอของเรานะฮะโอเคเงื่อนไขแรกสมมุติว่าเราต้องการนำเข้ามาไว้บางมุมเพื่อให้มันเห็น อาจจะเป็นเช่นเราอาจจะมีไฟล์วิดีโอเป็นโลโก้เป็นรูปของเราเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่มันมีการเคลื่อนไหวแล้วเราอยากให้เราอยากนำเสนอพร้อมๆกัน นะครับเบื้องต้นก็คือเราจะต้องขยับให้มันเล็กลงครับ เพื่อที่จะหามุมไว้ที่เหมาะสม เพื่อที่จะไม่ให้มันบังนะฮะอาจจะเป็นมุมซ้ายล่างนะครับมุมซ้าย มุมขวาล่างนะครับมุมบน นะครับ มุมบนนะครับขวาหรือซ้ายนะครับ เอาเป็นว่าไม่ให้มันบังภาพหลักของ วิดีโอนั่นเองนะสมมติโอเคครับ เรามาลองวางไว้ ฝั่งขวาด้านล่างนะครับ ทีนี้เป็นแบบนี้มันยังเล่นอยู่ไหมนะครับอลองคลิก play เหมือนเดิมครับ เราจะเห็นว่าตัวไฟล์วิดีโอด้านล่างนะครับมันก็ยังเล่นของมันไปนะครับ เห็นไหมอันนี้เป็นการซ้อนทีนี้ถ้าเรานะครับ ถ้าเราต้องการให้ ตัววิดีโอตัวที่สองที่มาซ้อนทับข้างบนเนี่ยเรียกว่าเล่นคู่กันไปนะในเป็นยาวๆ ก็เหมือนเดิมครับพอเราคลิกที่ไฟล์วิดีโอใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยมันก็จะขึ้นกรอบสีเหลืองตรงเฟรมมาแล้วก็ลากเหมือนเดิมครับลากขยายมันออกไป เนี่ยเราสามารถลากขยายมันได้ อ๋อตัวนี้โอเค เนื่องจากตัวนี้มันเป็นไฟล์ผมลืมไป เนื่องจากตัวนี้มันเป็นไฟล์ที่มัน fix ความยาวเป็นไฟล์วิดีโอ นะครับ ที่มัน fix มาแล้วนะมันมันจะลากไม่ได้นะฮะ โอเค มันจะได้ความยาวแค่นี้ เว้นแต่ว่าโอเค เราอยากให้มันยาวมากกว่านี้เราก็กด Copy ก็ได้ครับ อ่านะฮะสมมติเราเราก็คลิกตัวนี้ใช่ไหมครับ คลิกที่ไฟล์นี้ แล้วไปที่มุม ซ้ายครับ ด้านบนที่เห็นสามจุดครับสามจุดข้างบนนะครับ เราคลิกเข้าไปเลยครับ เราเลือกคัดลอกครับ คัดลอกนะครับ โอเค มันขึ้นมาสองอันเหมือนกันเห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าเราไม่ขยับมันเนี่ย มันก็เวลามันโชว์ มันก็จะโชว์แค่ไฟล์เดียว เพราะมันทับซ้อนกันอยู่ในในตำแหน่งเดียวนี้ วิธีการคือเราจะต้อง ลากมันไปครับ กดค้างเลยครับ กดค้างที่เฟรมอันที่สองที่เรา Copy มา แล้วก็ ลากมาครับ นี่ฮะ แบบนี้เลยครับ นี่ ที่ลองเล่นนะครับ อ่า อันนี้ก็เหมือนว่าในระหว่างที่เราฉายวิดีโอของเราไป มันก็ทำให้เห็นว่า อันนี้เราก็โปรโมทช่องเราไปในตัวไหมเราก็โปรโมทช่องเราไปด้วยนะ คือก็โชว์อยู่ตลอดเวลา คือมันเล่นคู่เล่นคู่กันไปตลอดนะฮะ นะซึ่งเราสามารถ Copy ตัวนี้ฮะ ไปเรื่อยๆกระทั่งถึงท้ายคลิปเลยก็ได้นะฮะนี่เป็นการซ้อนคลิปวิดีโอบนคลิปวิดีโอ นะฮะ เนื่องจากผมใช้ เสียงไมโครโฟนเสียบเข้าไป ฉะนั้นเพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงวิดีโอนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะ ถอดสายไมค์แล้วอาจจะพูดสดๆ โดยที่ไม่ใช้ไม่เสียบสายไมโครโฟน เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงวิดีโอที่มันเล่นจริงด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ให้เห็นว่า เมื่อเรานำคลิปวิดีโอเข้ามาซ้อนจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับนะ โอเคนะฮะ เราสามารถย้ายตำแหน่งได้นะครับ เราต้องการแก้ไขงานชิ้นไหนก็ก็ต้องคลิกที่ที่ที่เฟรมนั่นแหละฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นกรอบมาให้เราเห็นเห็นไหมฮะ ถ้าเราคลิกตัวนี้นะฮะ โอเค มันก็จะขึ้นตัวนี้ที่ฝั่งซ้ายเห็นไหมฮะ ตามตำแหน่งที่เราจัดวางมันนะฮะ นั่นหมายความว่าพอเราจะแก้ไขตัวไหนแล้วก็มือจิ้มไปเลยครับ มันก็จะโชว์ให้เราเห็นว่าพร้อมที่จะให้แก้ไขได้ หรือแม้กระทั่งไฟล์วิดีโออันแรกที่เราเอามาฮะนี่เห็นไหมฮะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะในการที่จะนำ ไฟล์วิดีโอเข้ามานะครับ การนำเข้าวิดีโอมันก็เหมือนกันครับ เราต้องการให้มันเข้ามายังไง นะครับเนี่ยนำเข้าเข้าแบบจางหายมีหลายแบบครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับการนำเข้ารูปภาพนะครับไอตัวฟังก์ชันตัวเอฟเฟกต์ที่เราให้เลือกเนี่ยเหมือนเหมือนกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิป อี พี ที่ที่สามเนาะ อี พี ที่สามนะ เราก็จะเห็นแล้วว่าการนำ เอ่อไม่ อี พี ที่สี่นะการนำภาพเข้ามาซ้อนบนวิดีโอเนี่ย มันสามารถใช้เอฟเฟกต์อะไรได้บ้าง ซึ่งการนำวิดีโอซ้อนวิดีโอเนี่ยการนำเข้าไฟล์การ ให้ไฟล์มันคงอยู่การให้ไฟล์มันออกไปเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่มันเหมือนกันให้เราเลือกนั่นเองนะฮะไม่ไม่ยากนะฮะ นะครับโอเคนะนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการที่จะนำวิดีโอมาซ้อนวิดีโอนั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพราะว่าจะเป็นการแจ้งเตือนให้ทราบว่าเรามีคลิปต่อๆไปในการที่จะอัปเดตข้อมูลในการเรียนรู้แอปพลิเคชัน KineMaster ไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมไปฝึกฝนแล้วก็หัดทดลองทำนะครับเพื่อที่จะได้มีความ ชำนาญมีความคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ